สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรวิ่งล่างตัวเดียวนะครับ เทียบชนสามสูตรนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าในงวดที่ผ่านมาเนี่ย ลงให้ไม่ถูกนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้งสามสูตรนะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด งวดใหม่นะครับก็มาลุ้นสูตรใหม่นะครับเพราะว่าสูตรเก่าที่ลงให้มันไม่ถูกนะครับ ทั้งสามสูตรเป็นข้อมูลสูตรเก่าที่ผมทำไว้นะครับเห็นว่ามันยังเดินอยู่มีอยู่แค่สามสูตรนี้เท่านั้น ก็เลยนำแนวทางมาลงให้ท่านผู้ชมดูนะครับเผื่อท่านใด อยากจะได้นะครับ มาดูวิธีการคำนวณทั้งสามสูตรกันเลยนะครับสูตรที่หนึ่ง ใช้หลักหมื่นบวกหลักพันสองครั้งนะครับ บวกหลักหน่วยล่างสองครั้งบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่สอง บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับบวกห้าคงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับ สูตรที่สองหลักสิบบนบวกหลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยล่างบวกหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง สามครั้งนะครับบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่สอง สองครั้ง บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่สอง บวกหน่วยท้ายครั้งที่สอง สองครั้ง บวกหกคงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียว มาดูสูตรที่สามนะครับ ใช้หลักพันบวกกันสองครั้งบวกหลักสิบล่างบวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง บวกสิบหน้าครั้งที่สองบวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งบวกสิบท้ายครั้งที่สองบวกหน่วยท้ายครั้งที่สองบวกแปดคงที่ได้ตัวเด่นตัวเดียวนะครับมาดูสถิติย้อนหลังที่ผมทำไว้นะครับ ทั้งสามสูตรสถิติที่ทำไว้ไม่เท่ากันนะครับ ย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออกเจ็ดสามนะครับ งวดแรกเนี่ยสูตรที่หนึ่งจะเข้าก่อนนะครับคำนวณได้เลขสาม แล้วก็มาในตำแหน่งหลักหน่วยล่างถูกเป็นงวดแรกนะครับ งวดถัดมาสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สอง คำนวณได้เลขเก้าเหมือนกันนะครับ แล้วออกเบิ้ลเก้าเก้าก็ถูกต้องนะครับ อาจจะมีเสียงฝนรบกวนบ้างนะครับเพราะว่าที่บ้าน ฝนตกทุกวันนะครับผมตกทุกวันเลยนะครับตกหนักน้ำท่วมนะครับ เอามาดูงวดถัดมานะครับทั้งสามสูตรก็เข้าพร้อมกันนะครับ สูตรแรกเลขหนึ่งสูตรสองเลขเจ็ดสูตรสามเลขหนึ่งนะครับออกเจ็ดหนึ่งนะครับก็มาครบ มาครบทั้งสามสูตร งวดถัดมานะครับสูตรคำนวณได้เลขห้าเลขหกเลขห้านะครับออกหกห้า ก็มาครบทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะครับถูกทั้งสามสูตร งวดถัดมานะครับ สูตรคำนวณได้เลขเก้าเหมือนกันทั้งสามสูตรนะครับ เก้า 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 ออกเบิ้ลเก้าเก้านะครับ ก็เข้าทั้งสามสูตร งวดถัดมาคำนวณได้เลขศูนย์เลขเก้าเลขศูนย์นะครับ รางวัลออกศูนย์เก้านะครับ ก็มาครบทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะครับ ถูกทั้งสามสูตร ศูนย์เก้า ศูนย์ งวดถัดมานะครับ คำนวณได้สามกับศูนย์แล้วก็เลขศูนย์นะครับ ออกสามศูนย์นะครับ นี่หลักสิบ หลักหน่วยมีอยู่สองสูตร ก็ถือว่าถูกต้องนะครับ งวดถัดมาสูตรที่หนึ่งได้เลขหนึ่งสูตรที่สองได้เลขหกสูตรที่สามได้เลขหนึ่ง ออกหนึ่งหกนะครับ ก็เข้าทั้งสามสูตรนะครับ งวดถัดมาสูตรคำนวณได้เลขสองเหมือนกันทั้งสามสูตรนะครับ สอง สอง แล้วก็สอง ผลรางวัลออกหกสองนะครับ เลขสองเข้าที่หน่วยล่าง งวดถัดมานะครับ ทั้งสามสูตรคำนวณได้เลขเดียวกัน คือได้เลขหนึ่ง ผลรางวัลออกเบิ้ลหนึ่งหนึ่งนะครับ ก็เข้าทั้งสามสูตร งวดถัดมาคำนวณได้เลขเจ็ดเลขเจ็ดแล้วก็เลขหกนะครับ ผลรางวัลออกหกเจ็ด นี่ก็มาครบเลยนะครับ ทั้งหลักสิบหลักหน่วย แต่เราต้องไปเทียบ ว่าตัวไหนจะอยู่หลักสิบหลักหน่วยนะครับ เพราะว่านี่เป็นสูตรวิ่งนะครับ งวดถัดมาสูตรแรกได้เลขหนึ่งสูตรที่สองได้เลขเก้าสูตรที่สามได้เลขเก้า ก็จะมีเลขหนึ่งกับเลขเก้าเพียงแค่สองตัวนะครับ ก็ต้องซื้อกลับไปกลับมานะครับ ออกเก้าหนึ่งนะครับ ก็ถูกต้อง งวดถัดมานะคืองวดล่าสุด สูตรคำนวณได้เลขหกเหมือนกันทั้งสามสูตรนะครับ เลขหนึ่ง สูตรที่หนึ่งเลขหกสูตรที่สองเลขหกสูตรที่สามก็เลขหก ในงวดที่ผ่านมาในเลขหกเนี่ยผมไม่ได้ลงให้เลยนะครับ เสียดายนะครับ ไปลงแต่สิบบน ผลรางวัลออกสี่หกนะครับหกมาหลักหน่วยล่างทั้งสามสูตรเลยนะครับ สถิติย้อนหลังเนี่ยมันเข้าดีหมดนะครับ แต่พอเราจะตามบางครั้งมันก็ไม่เข้า มันอาจจะหลุดก็ได้นะครับ หรืออาจจะมีสูตรใดสูตรหนึ่งเข้านะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะเลือกเอานะครับ มาคำนวณงวดใหม่นะครับ ในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับ ว่า วิ่งล่างตัวเดียวทั้งสามสูตรจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ มาดูสูตรที่หนึ่ง ใช้หลักหมื่นเลขสอง บวกหลักพันสองครั้งนะครับศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ บวกหลักหน่วยล่างสองครั้งหกหกสิบสอง บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่สองเลขเจ็ด บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับสามบวกสามได้หก แล้วจะบวกห้าคงที่ สองบวกศูนย์ได้สอง สองบวกสิบสองเป็นสิบสี่ สิบสี่นะครับบวกเจ็ดยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกห้าสามสิบสอง ได้เลขสองนะครับสูตรที่หนึ่ง เข้ายาวกว่าเพื่อนเลยนะครับได้เลขสอง เราก็ต้องไปเทียบดู สูตรวิ่งล่างที่ท่านผู้ชมมีนะว่ามันมีสูตรไหนตรงเลขสองไหมนะถ้าตรง มันก็อาจจะมานะครับหรือถ้ามันไม่ตรงมันก็อาจจะหลุดเป็นไปได้แค่สองทางเท่านั้นนะครับ มาดูสูตรที่สองนะครับว่าจะได้เลขอะไรนะครับ ใช้หลักสิบบน บวกหลักหน่วยบนนะครับได้หนึ่งบวกสอง หนึ่งบวกสอง บวกหลักหน่วยล่างเลขหก แล้วก็บวกหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง สามครั้งนะครับสาม เก้า ยี่สิบเจ็ด บวกร้อยหน้าครั้งที่สอง สองครั้งศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ บวกหน่วยหน้าครั้งที่สองเลขเจ็ด บวกหน่วยท้ายครั้งที่สอง สองครั้งนะครับ เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ ตัวสุดท้ายบวกหกคงที่ หนึ่งบวกสองได้สามนะครับสามบวกหกได้เก้า เก้านะครับบวกเก้าบวกเจ็ดได้สิบหก สิบหกก็เป็นสามสิบหกนะครับ สามสิบหก บวกอีกเจ็ด สี่สิบสาม สี่สิบสามมาบวก อีกสี่ สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดก็เป็นห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด มาบวกอีกหก หกสิบสามนะครับ สูตรที่สองได้เลขสาม ตัวเลขไม่เหมือนกันนะครับ เขาตอบได้ยากตัวไหนจะมานะครับมาดูสูตรสุดท้ายในสูตรที่สาม ใช้หลักพันนะครับเลขศูนย์บวกกันสองครั้งศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ บวกหลักสิบล่างเลขสี่ บวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขเก้า บวกหลักสิบหน้าครั้งที่สองเลขสาม บวกหลักสิบท้ายครั้งที่หนึ่งเลขสี่ บวกสิบท้ายครั้งที่สองเลขห้า และ บวกหน่วยท้ายครั้งที่สองเลขเจ็ด ตัวสุดท้ายบวกแปดคงที่นะครับ บวกแปด คงที่ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกเก้าได้สิบสาม สิบสามบวกสามได้สิบหก สิบหกบวกสี่ได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกห้ายี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกเจ็ดสามสิบสอง สามสิบสองนะครับมาบวกอีกแปด สามสองบวกแปดได้สี่สิบ ได้เลขศูนย์ สูตรสุดท้ายนะครับ ได้เลขศูนย์นะครับ เดี๋ยวผมเช็คดูก่อนนะตรงกันไหม อ่าถูกต้องแล้วนะครับได้ได้เลขศูนย์นะครับ สูตรสุดท้าย ได้เลขศูนย์ ตัวเลขทั้งสามสูตร ไม่เหมือนกันนะครับ ตอบได้ยากนะว่าสูตรไหนจะมานะครับ ไม่มีใครรู้นะครับว่าสูตรไหนมันจะเข้ามันจะหลุดนี่นะครับต้องเลือกนะครับอยู่ที่ใครจะเลือกถูกหรือเลือกไม่ถูกนะครับท่านผู้ชมก็ต้องเอาไปเทียบกับสูตรที่ท่านผู้ชมมีนะครับว่ามันตรงกันสูตรไหนนะครับแล้วค่อยเลือกเอานะครับ ทั้งสามสูตรเป็นข้อมูลสูตรเก่าทั้งนั้นนะครับ ซึ่งงวดก่อนตั้งแต่เก้าหนึ่งนะผมลงให้มันหลุดหมดนะครับ เดี๋ยวให้ดูทีละสูตรนะครับว่าเอามาจากไหนนะครับ วิ่งล่างวิ่งล่างตัวเดียวนะครับ สูตรนี้ ได้เลขศูนย์ ก็คือสูตรสุดท้าย นั่นเองนะครับนี่สูตรสุดท้าย ที่ได้เลขศูนย์ อยู่ในสูตรนี้ ซึ่ง สีเขียวๆ ตรงนี้ที่ผมระบายไว้ก็คือสูตรที่ลงให้ในงวดที่ออกเก้าหนึ่งนะครับอ่านี่ผมข้างก่อนถ้าใครจำได้นะครับหนึ่ง สาม ห้า หก เก้าเนี่ย ห้าสูตรนี้ผมลงในสูตรวิ่งล่าง นะครับ นี่ก็จะมี ก็จะมีห้า มีเก้า มีแปด มีหก มีศูนย์ที่ลงให้ตั้งแต่งวดที่ออกเก้าหนึ่งนะครับ นี่ที่ออกเก้าหนึ่งแล้วมันไม่เข้านะไม่ไม่ไม่เข้าสักสูตรเลยนะมันออก มันออกเก้าหนึ่งมันมีสูตรนี้สูตรเดียวที่เข้านะครับอันนี้เอามาดูนะครับ นี่วิ่งล่างตัวเดียว ชนห้าสูตรนะครับ นี่ ห้าเก้าแปดหกศูนย์นะครับ นี่ดูตามสีที่ผมระบายนะครับห้าเก้าแปดหกศูนย์ คือสูตรงวดที่ลงให้ตั้งแต่เก้าหนึ่งผลปรากฏว่า มันเข้าแค่สูตรเดียวใช่ไหมครับนี่มันจะเข้าแค่ สูตรที่สองตรงนี้ ที่เข้าเลขเก้า แต่งวดที่ออกสี่หกเนี่ย มันไม่เข้านะครับนี่งวดที่ออกสี่หกงวดก่อนมันเข้าเลขเก้า งวดที่ออกสี่หกผมคำนวณดูมันได้เลขเก้านะครับ แล้วมันก็ไม่ไม่มานะมันออกสี่หก แต่สูตรที่เดินนะครับกลับกลายเป็นว่า คือสูตรที่ไม่ได้ลงให้นะครับ นี่มาดูช่องนะครับ ใช่ไหมครับช่องสีช่องที่สองเนี่ย มันไม่ได้ระบายสีไว้นะครับนั่นก็หมายความว่ามัน ไม่ใช่สูตรที่ผมลงให้นะครับ สูตรที่ลงก็จะมีหนึ่ง สาม ห้า หก เก้า ห้าสูตรนี้เลือกไม่ถูกนะครับผมสูตรมีสิบสูตรนะครับขนาดเลือกลงตั้งห้าสูตรนะครับ ก็จะเข้าแค่สูตรเดียวแล้วในงวดที่ผ่านมาก็หลุดหมดนะครับนี่ งวดงวดที่ผ่านมานี่ก็ไม่มีสูตรไหนผ่านนะครับหลุดหมดเลยผมก็ไม่ได้คำนวณต่อนะครับ คำนวณเฉพาะสูตรที่มันยังเหลืออยู่ ก็ได้เลขศูนย์ นะครับในสูตรที่ที่สอง นะครับสูตรที่สองก็นี้นะครับพันบวกกันสองครั้งนะครับ ก็จะอยู่ในสูตรก็จะอยู่ในสูตรที่สามที่ลงให้เป็นสูตรสุดท้ายนะพัน บวกกันสองครั้งบวกสิบล่างนะครับ นี่คือที่มาว่าเอามาจากไหนนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆแต่ผม จะมาแม่นหลังหวยออกไม่ใช่นะครับเป็นสูตรที่ทำสถิติไว้แล้วมันยังเหลืออยู่ ก็เลยมาลงให้ดูตามความเป็นจริงนะเผื่อใครอยากจะเอาไว้ไปเป็นแนวทาง ส่วนสองสูตร ที่เหลือตรงนี้นะครับมาจากไหนนะครับ อันนี้เล่มหนึ่งนะ <laughs> มีมีหลายเล่มนะครับผม อันนี้เล่มหนึ่งผ่านไปนะครับ อันนี้ก็เป็นสูตรเก่าอีกเล่มหนึ่งนะครับในนี้เล่มหนึ่งนะ อันนี้ก็วิ่งล่างตัวเดียว อันนี้เข้ามาตั้งแต่ ลงให้ตั้งแต่เก้าหนึ่งเหมือนกันนะครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมา มันเข้าแค่สูตรเดียวซึ่งก็เป็นเลขหก แต่ผมก็ไม่ได้ลงนะครับ มันมีเลขหกกับเลขศูนย์ที่เหลืออยู่สองสูตร แต่ผลปรากฏว่า สูตรที่มีเลขหกผ่านด่านมาได้นะครับ สี่หก และงวดนี้มันคำนวณได้เลขสามนะครับมันคำนวณได้เลขสาม ก็จากทั้งหมดเก้าสูตรที่ทำไว้นะครับอันนี้ก็เป็นสูตรอีกเล่มหนึ่งนะครับมีหลายเล่มนะครับ อีกเล่มหนึ่งเห็นไหมครับเล่มที่ได้เลขศูนย์ เล่มนี้ก็จะได้เลขสามนะครับเล่มนี้ได้เลขสาม ก็คือสูตรนี้นั่นเองนะครับก็คือสูตรที่ได้เลขสามตัวนี้นะครับ ก็เหลืออยู่สูตรเดียวเช่นกันนะครับ ก็เหลืออยู่สูตรเดียวเช่นกัน เผื่อใคร จะนำไปเป็นแนวทาง ก็ก็เลือกสูตรนี้ได้นะครับถ้าใครชอบเลขสามนะครับ ซึ่ง สูตรวิ่งล่างเก่า มันก็จะมีสูตรที่ มีเลขสามติดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมย้อนดูสองตัวที่เป็นวิ่งล่างให้ดูนะครับ สูตรวิ่งล่างสองตัวในงวดที่ผ่านมามันจะมีเข้าอยู่ สามสูตรนะครับมีสูตรเก้าสี่ นี่อันนี้เด่นเลขเลขเก้าเลขสี่ สูตรนี้ จะเด่น ห้าแปด งวดก่อนเขาที่สามหก งวดนี้ห้าแปด อ๋ออันนี้ไม่ใช่ อ่าสูตรสามหกอยู่นี่นะครับ สูตรสามหกก็จะอยู่ในสองตัวล่างง่ายๆในสูตรที่สาม งวดก่อนเข้าที่เลขสี่เนี่ยออกสี่หกงวดนี้มันจะมีสามกับหก สามกับหก มันก็อาจจะตรงวิ่งล่างสูตรเลขสามตัวนี้นะ ถ้าถ้ามันจะมานะครับแต่ก็ไม่รู้จะใช่ไหมนะผมก็แค่แนะนำนะ แค่เทียบให้ดู ส่วนสูตรที่ได้เลขสองนะครับส่วนสูตรที่ได้เลขสอง ก็อยู่ในเล่มเดียวกันนี่แหละครับแต่มันอยู่คนละหน้านะครับ นี่มันอยู่ในเล่มนี้เลยนะครับอยู่ในเล่มสูตรที่ได้เลขสาม แต่ ต้องเปิดย้อนนะครับนี่ต้องเปิดย้อนมาอีกอีกปึกหนึ่งนะครับอีกหลายหน้าเลยนะครับ อยู่ในเล่มเดียวกันแต่พลิกมาหน้านี้ ก็วิ่งล่างเหมือนกันนะครับวิ่งล่างตัวเดียวเหมือนกันนี่อันนี้ก็จะจดไว้ประมาณสิบเอ็ดสูตร เหลืออยู่สูตรเดียวเหมือนกันนะครับ ซึ่งหลุดไปตั้งแต่ หกเจ็ด เก้าหนึ่งเหลือรอดสองสูตร แล้วก็หลุดไปนะครับเหลืออยู่สูตรที่หนึ่งที่ยังเหลืออยู่นะครับแล้วก็เข้ามาจนถึงงวดล่าสุดนะครับ สี่หก นี่มาถึงงวดล่าสุดที่เป็นสี่หก ที่ได้คำนวณได้เลขหก ซึ่งงวดนี้สูตรนี้มันคำนวณได้เลขสองนะครับ ผมก็เลยเอามาลงให้ดูเพื่อ มันอาจจะมาอีกนะครับซึ่งแนวทางสูตรคำนวณผมก็ต้องบอกท่านผู้ชมได้เลยว่า ผมทำสถิติไว้เยอะมากนะครับผมไม่ได้ไม่ได้มีแค่เล่มเดียวพูดง่ายๆเลยไม่ได้มีเล่มเดียวมีหลายเล่มนะครับสูตรที่จดไว้นี่ ที่ผมทำไว้นี่มีทุกหลักนะครับ แล้วก็มีหลายสูตรนะครับบางครั้งก็ดูจนตาลายนะครับดูจนตาลายเลยเลือกไม่ถูกเหมือนกัน อ่าดังนั้นก็บอกตามนี้นะครับ นี่ทุกข้อมูลสูตรที่ได้ เลขสามเลขสองก็บอกไปหมดแล้วเนาะ ที่เหลือก็ท่านผู้ชมไปตัดสินใจเอาเองนะครับ ว่าจะชอบสูตรไหนจะชอบ เลขสามเออเลขสามนี่ก็น่าสนเหมือนกันนะนะครับ เลขสอง ก็สวยเหมือนกัน สูตรที่มีเลขสองก็มีนะครับวิ่งล่างที่เป็น สามตัวหรือเปล่า นี่ สูตรวิ่งล่างง่ายๆนะครับ ที่มีตัวเลขสามตัวงวดก่อนสอง สาม สี่ เข้าที่เลขสี่ในในตำแหน่งหลักสิบล่างงวดนี้ได้ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับก็มีเลขสองติดอยู่นะครับ เลขสอง มันก็จะตรงกับสูตรวิ่งล่างตัวแรกที่ได้เลขสองนะครับไม่รู้ตัวไหนจะมาเหมือนกันนะครับตอบได้ยากมาก ทุกข้อมูลก็ลงให้ดูตามความเป็นจริงนะครับไม่ใช่มาแม่นหลังหวยออกนะครับไม่ใช่ไม่แม่นหลังหวยออกนะครับไม่ทำอย่างนั้นนะครับ สูตรไหนเข้าก็บอกว่าเข้าสูตรไหนไม่เข้าก็คือไม่เข้านะครับ แต่สูตรไหนที่ทำข้อมูลไว้แล้วมันยังเหลืออยู่ ก็เอามาลงให้ดูตามความเป็นจริงนะครับส่วนใครจะเลือกสูตรไหนไปใช้งานอันนั้นก็แล้วแต่ท่านผู้ชมไปตัดสินใจเอานะครับ เพราะตัวเลขมันต้องไปรอดูในวันที่สลากออกเท่านั้นถึงจะรู้นะครับดูตอนนี้สามสูตรนี้เราก็ยังไม่รู้เลย ว่าสูตรไหน มันจะเข้าสูตรไหนมันจะหลุดนะครับตอบยากนะครับ เอาก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ส่วนสูตรอื่นนะครับเดี๋ยวผมก็จะค่อยทยอยลงให้นะครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับสวัสดีครับ